อยู่ที่ ในห้องที่ทำงานนะคะที่ทำงานรอบเช้านะคะก็ยังมีรถประจำตำแหน่งเหมือนเคยนะคะที่ทำงานรอบเช้าแล้วก็จะมีน้ำยาต่างๆนะคะแล้วก็จะมีจุดนั่งต่างๆนะคะเนาะ อันนี้ก็คือห้องพักนั่งรอนะคะช่วงนี้พี่ก็เก็บตัวทำไมจะเก็บตัวอะไรนักหนาจะเป็นเจ้าสาวเหรอ จะเป็นเจ้าสาวเหรอเก็บตัว แต่ป้าโมนาจะเมาให้มันเมาให้ฟังอีกเมื่อกี้ป้าโมนาความตื่นเต้นของเรานะคะเพราะว่ามันต้องใส่ชุดว่ายน้ำนะคะใส่ชุดว่ายน้ำนะคะ ป้าโมนาก็เลยถามเขาว่าเราต้องถอดเครื่องในออกเปล่าน้องเขาก็บอกว่าต้องถอดออกนะ ก็โอเคเดี๋ยวป้าโมนาก็ถ้าจบไลฟ์นี้ป้าโมนาก็จะไปเปลี่ยนเสื้อผ้าพร้อมที่จะ เล่นน้ำ <laughs> นะคะลงทุนนะครั้งนี้ลงทุนนะอุตส่าห์ไปซื้อหมวกมาใส่นะคะหมวกเล่นน้ำอ่ะนะหมวกเล่นน้ำแต่มันเป็นออกกำลังกายอ่ะเนาะก็ไปถึงเหมือนไปยืดเส้นยืดสายนะคะทุกคนป้าโมนา พอหาหมอแล้วนะคะพอหมอบอกเราคอเลสเตอรอลสูงหมอต้องบอกว่าต้องออกกำลังกายโมนาไม่อยากออกกำลังกายที่มันฮอตคือที่มันหนัก ไม่อยากออกกำลังกายเหมือนทำนองที่มันหนักกับเครื่องเล่นอะไรต่างๆโมนาอยากออกแบบสบายๆก็เลยจะไปเต้นระบำในน้ำนะคะออกกำลังกายแบบยืดเส้นยืดสายนะคะเนาะ ช่วงนี้พี่เก็บตัวทำไมอะ ต้องเข้าเฝ้าฮ่องเต้เร็วๆนี่แหละใช่ไหม เพราะว่าเหนื่อยกลางวันใช่ไหม เป็นยังไงบ้างไม่ได้คุยกันนานจริงๆนะเราเนี่ยเราสองคนเนี่ยไม่ได้คุยกันนานจริงๆนะ โมนาตั้งแต่ เดี๋ยวนะ ตั้งแต่มีของเล่นนะคะไม่ใช่ของเล่นตั้งแต่ขึ้นไลฟ์สดแล้วคราวนี้โมนาเพิ่งรู้ว่ามันสามารถทำไฮไลท์โมนาก็งงตอนแรกว่ามันทำไฮไลท์มันทำยังไงเดี๋ยวนี้โมนาทำเป็นแล้วนะทำไฮไลท์ก็คือไอ้หน้าจอที่มันมีอยู่ตรงเนี้ยตรงหน้าจอเนี่ยมันมีตรงกลับกล้องแล้วก็มี ไมโครโฟนแล้วก็มี การระบายสีหรือการเขียนอะไรต่างๆแล้วก็มี green เขาเรียกอะไรนะ green อันนี้ภาพข้างหลังอะภาพหลังเขียวนะโมนาทำเป็นแล้วนะแล้วก็จะมีอันนี้ตัดไฮไลท์ก็คือกดอันสุดท้ายนี่จะเป็นไฮไลท์ ต้องเฝ้าฮ่องเต้เร็ว มีอะไรคุยกันเล่าให้ฟังมั่งโมนาไม่ได้ฟังเลยไม่ได้คุยกันเลย เป็นยังไงมั่ง เฝ้าฮ่องเต้เร็วโมนาก็ต้องเนี่ย มันมีวันจันทร์เนี่ยต้องหนักหน่อยนะคะวันจันทร์ต้องหนักหน่อยเพราะว่าไม่ได้กลับบ้านเลยนะคะไม่ได้กลับบ้านเลยเก่งเก่งแล้วเก่งแล้ว เพราะว่าวันจันทร์เนี่ยถ้าโมนาโอเคกับการไปลองเล่นน้ำครั้งนี้ดูว่าถ้าโมนาชอบ โมนาก็ไปต่อทุกสัปดาห์ แต่ถ้าโมนาไม่ชอบโมนาก็หยุดนะคะเพราะว่าวันนี้ที่ไปก็คือเขาเรียกว่าการทดลองนะคะการทดลอง มีอะไรก็มาเล่าสู่กันฟังก็เลยอยากมาเล่านะคะเนาะอยากมาเล่าสู่กันฟังนะคะว่าทำอะไรชีวิตเป็นยังไงอันนี้คือ การทำช่องของป้าโมนานะคะเนาะทำไปเรื่อยๆคุยไป ถึงว่า เนี่ยพี่ไก่น่ะติดแต่ซีรีส์ทางนั้นแล้วไม่มาหาน้องเลย โอ้ยแต่มีความสุขทำไปเถอะไม่ว่ากันพี่เนาะมีความสุขทำไปคิดถึงเมื่อไรก็แวะมาหากันแล้วกันเนาะ นะคะเนาะ นะคะ นี่ก็คุยเล่นคุยหัวไปช่วงนี้รอเวลานะคะรอเวลา <chuckles> รอเวลา รอเวลาเปลี่ยนเสื้อผ้า <chuckles> นะคะเนาะ เออ แล้วตื่นเช้ามากินกาแฟยังโมนากาแฟไปแล้ว แก้วหนึ่งนะคะอันนี้ก็คือแก้วกาแฟของป้าโมนานะคะ เนาะกินในที่ทำงานชงมาจากบ้านนะคะเป็นกาแฟดำชงมาจากบ้าน <coughs> ที่นี่เขาก็มีเครื่องนะแต่โมนาไม่อยากกินของเครื่องโมนาว่ากาแฟที่โมนาเอามามันอร่อยดีโมนาก็เลย ชงกาแฟมากินเองนะคะ กาแฟที่ซื้อมาจากบ้านเรานั่นแหละเมืองไทยนะคะกาแฟที่นี่ก็มีกาแฟเครื่องแต่คราวนี้มันจะเปิดเขาเรียกว่าอะไรมันจะเปิดชงแค่เขาเรียกว่าถ้าเป็นอย่างนี้เขาก็เรียกว่าแก้วเดียวขอบเดียวมันก็ไม่คุ้ม โมนาก็เลย ใช้แบบซองแล้วก็ชงเอานะคะ เนาะ สวัสดีทุกท่านทักทายทุกท่านนะจ๊ะป้าโมนาพาแซ่บสะใภ้เดนมาร์กจ้า ทักทายทุกผู้ทุกคนนะคะเนาะ วันนี้ยังไม่ค่อยได้ดูข่าวอะไรมากมายก็เลยยังพูดอะไรไม่ค่อยได้นะคะ เพิ่งลุกกำลังดื่มกาแฟไม่ไปดูหลานเหรอ 7-8 โมงแล้วอะไม่ได้ไปหาหลานเหรอ เออ นะคะเนาะ อืม